ในตอนที่แล้วนะครับเราเรียนรู้วิธีการสร้างบ้านนะครับ อย่างละเอียดแล้วก็มีการแบ่งแยก layer นะครับแล้วก็การจัดการ outliner นะครับเพื่อแบ่งหมวดงาน ตอนนี้นะครับเราจะมาเริ่มเรียนรู้วิธีการสร้างลักษณะเป็น contour นะครับพื้นที่รอบบ้านนะครับลักษณะเป็นงาน landscape นะครับคำสั่งที่ใช้นะครับก็คือ sandbox ตรงนี้นะครับ sandbox วิธีการเปิดคำสั่ง sandbox นะครับให้คลิกขวาที่ toolbar ด้านบนตรงนี้นะครับ แล้วคลิกไปที่ คำสั่ง sandbox ตรงนี้นะครับคลิกขึ้นมาหนึ่งทีอีกทีนะครับคลิกขวาแล้วก็ sandbox จากนั้นนะครับให้เราเริ่มต้นโดยการที่เราเลือกนะครับชิ้นงานทั้งหมดตรงนี้ บ้านนะครับทั้งหมด แล้วก็จากนั้นมาคลิกขวานะครับแล้ว make group เป็นกรุ๊ปใหญ่เลยนะครับตรงนี้เห็นไหมครับกรุ๊ปใหญ่เลย จากนั้นนะครับไปที่ Entity Info ตั้งชื่อว่าบ้าน คลิกครับ ที่ Outliner เราจะเห็นว่ามันบอกว่าเป็นบ้านนะครับแล้วประกอบด้วยอะไรบ้าง สำคัญตรงนี้นะครับในการสร้างโมเดล แนวทางของบ้าน SketchUp เนี่ยเราต้องเน้นเรื่องการจัดการข้อมูลด้วยนะครับในการทำงานอย่าเขียนแต่ให้มันเป็นภาพอะไรบางอย่างซึ่งมันอาจใช้ประโยชน์อะไรต่อไม่ได้นะครับพยายาม เปิด Outliner แล้วก็ดูให้ดีตลอดเวลานะครับ ใครถ้ายังไม่เข้าใจ Outliner คืออะไรกลับไปดูวิดีโอตอน ที่ผ่านมานะครับจะบอกไว้นะครับทำยังไงนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นมาเราก็เริ่มในการทำ contour ขึ้นมา วิธีการสร้าง contour นะครับเราก็อาจจะเริ่มจากการใช้คำสั่ง freehand ตรงนี้ครับ ลากเส้น freehand นะครับคลิกหนึ่งครั้งนะครับที่ freehand จากนั้นเราก็เริ่มสเก็ตนะครับ คลิกซ้ายค้างไว้นะครับแล้วก็เขียนออกมาเป็น พื้นที่อย่างนี้นะครับ จากนั้นมาเราก็เขียนต่อไปอีกอย่างนี้ เป็นจำลองลักษณะของ contour นะครับ ตำแหน่งที่เราจะวางบ้านนะครับ โอเคครับจากนั้นนะครับกด E นะครับ E หรือ eraser ตรงนี้นะครับ E แล้วก็ลบเส้นที่ไม่ต้องการทิ้งซะ เรียบร้อยแล้วครับจากนั้นมา นี่คือตัวแทนของแนว contour นะครับที่เราจะสร้างขึ้น จากนั้นนะครับ ให้เราใช้คำสั่ง P นะครับ push pull นะครับ P ดึงเส้นนี้ขึ้นมานะครับประมาณจุดห้านะครับ พิมพ์จุดห้านะครับแล้วก็ enter ปุ๊บนะครับเราก็ได้ เนินขึ้นมาแล้วครับ ศูนย์จุดห้า ต่อไปนะครับ SketchUp นะครับสามารถที่จะ จำได้นะครับว่าเวลาเราดึงตรงนี้ขึ้นมาจุดห้านะครับถ้าเราดับเบิลคลิกเข้าไปตรงที่ผิวนี้ครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง มันจะขึ้นมาจุดห้าทันทีนะครับ คลิกหนึ่ง สอง นะครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง นะครับ มันจะขึ้นมาจุดห้าเลยนะครับ ต่อไปก็คลิกตัวนี้ครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง แล้วก็ หนึ่ง สอง นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กลายเป็นเส้นเนินดินขึ้นมานะครับ ที่จุดห้า จุดห้า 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 นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราเลือกครอบทั้งหมดนะครับ แล้วให้ไปที่คำสั่ง Sandbox Tool ตรงนี้นะครับ มันจะมีคำว่า from contour ก็คือให้สร้างเส้น contour นะครับ คลิกหนึ่งครั้งครับ เรียบร้อยแล้วครับ มันจะสร้าง contour ให้เราเลยขึ้นมา เดี๋ยวผมกดคลิกที่ผิวตรงนี้นะครับ คลิกสามครั้งนะครับ แล้ว delete ให้หมดเลยนะครับ เส้นที่เราสร้างไว้ก็เหลือแต่ contour ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือ contour ที่สร้างขึ้น สุดยอดมากนะครับ จากนั้นนะครับ ลองกด B แล้วเราก็เอาหญ้าทาเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือกไปที่ vegetation นะครับ มีนี่ครับ landscaping fencing and vegetation เลือกหญ้า แล้วก็ทาหญ้าลงไป ก็กลายเป็นสนามหญ้าขึ้นมาแล้ว จากนั้นนะครับ เราก็ยกบ้านนะครับ มาวางไว้ตรงนี้ จับตรงนี้นะครับ แล้วก็มาวางไว้บนเนินตรงนี้ บนยอดเนิน เราอาจจะวางในจุดที่มันเป็น อ่า เป็นภูเขาก็ได้นะครับ มันจะวางยากหน่อย อาจจะเป็น ตำแหน่ง อาจจะเป็นตำแหน่ง ตำแหน่งนี้นะครับ นะครับ จากนั้นมานะครับ ให้เรายกขึ้นให้เหนือข้างบนนะครับ ขึ้นไป ต่อไปครับ สังเกตว่าถ้าเราวางลงไปมันจะวางไม่ได้ถูกไหมครับ เพราะว่าเราไม่ได้ปรับพื้นที่นะครับ โปรแกรม SketchUp มี คำสั่งนะครับใน Sandbox เนี่ยให้ปรับพื้นที่ได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับตัวอย่างนะครับ คลิกที่บ้านนะครับ จากนั้นไปที่คำสั่ง stamp นะครับ คลิกหนึ่งครั้งเพื่อ stamp ลงไปที่พื้นตรงนี้ บ้านตรงนี้นะครับ stamp ลงไปตรงนี้ครับ คลิก มันก็จะมีลักษณะของ พื้นที่ขึ้นมาให้เราดึงขึ้นดึงลงนะครับ มันปรับพื้นที่เราได้เลยนะ สุดยอดมากนะครับ ตรงนี้ เราก็พยายามปรับให้มัน เรียบๆพอดีให้มันเข้ากันนะครับ ปรับพื้นที่ ลงไปก็ได้นะครับ แต่ไม่ควรนะครับ เอาแค่พอดีพอดีตรงนี้ ดึงขึ้นมานิดเดียว อ้าว ได้แล้วเห็นไหมครับ ปรับพื้นที่ได้แล้วนะครับ อย่างรวดเร็วเลย นะครับ เห็นไหมครับ มีการถมหน้านี้เรียบร้อยแล้ว เราก็เลือกลงมาได้เลย นะครับ ชิปค้างไว้ก็ได้นะครับ มุกลงมาตามแกนน้ำเงิน วางเข้าไป เรียบร้อยแล้วครับ เราก็ได้ บ้านวางเข้าไปแล้วนะครับ อ่า นะครับ หลายคนไม่รู้วิธีทำนะครับ นี่นะครับ อย่างง่ายดายเลยนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราเริ่มทำงานนะครับ โดยการที่ ทำ walkway นะครับ ลากเส้น มาตามแกนแดง ครับ ประมาณตรงนี้นะครับ ชิปค้างไว้ก็ได้นะครับ เพื่อกะพื้นที่ง่ายๆนะครับ จากนั้นไปตามแกนเขียวนะครับ ตามแนวนี้นะครับ อาจจะเป็นแนวนี้นะครับ แล้วก็กลับมาตามแกนแดงแนวนี้ เห็นไหมครับเพื่อทำแนวทำแนวถนน จากนั้นคลิก สาม ครั้งนะครับ เพื่อเลือกเส้นทั้งหมด กด F นะครับ หรือ offset นะครับ offset ตรงนี้นะครับ หรือ offset F นะครับ F หนึ่งครั้ง แล้วก็ลากออกมา ถนนอาจจะยาวประมาณ หนึ่ง เมตรนะครับ walkway ให้คนเดินเข้ามา กด หนึ่ง แล้ว enter นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับ เราต้องการลากเส้นนะครับ พอดีเส้นพวกนี้เป็นเส้นตรงใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วเวลามัน แนบลงไปในในแนว contour ตรงนี้นะครับ มันจะต้องแตะที่เส้น contour พอดี หรือพื้นไม่เท่ากันพอดีนะครับ ซึ่งทำได้นะครับ โดยวิธีการคลิกที่เส้นสามครั้งนะครับ คลิกที่เส้นสามครั้งนะครับ เพื่อได้ทั้งหมด จากนั้นนะครับ เราต้องสแตมป์นะครับ แนวถนนลงไปนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ กดไปที่ สแตมป์นะครับ แล้วก็ อีกทีนะครับ แล้วก็อีกทีนะครับ สแตมป์นะครับ โอเคครับ ผมผมต้องทำ face ขึ้นมาก่อนนะครับ มันถึงจะสแตมป์ได้นะครับ แบบนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมต้องทำ face ขึ้นมาก่อน อีกทีนะครับ กดครับ stamp นะครับ เรียบร้อยครับ อ๋อ โทษทีครับ แม่ใช้สั่ง drap นะครับ ลืมครับ ลืม นะครับ drap นะครับ drap นี่ครับ drap นะครับ โทษทีนะครับ ใช้คำสั่ง drap นะครับ คลิกลงไปหนึ่งครั้ง แล้วก็ drap ลงไปที่พื้นครับ ปุ๊บ เห็นไหมครับว่าเส้นเราเนี่ย มันก็จะได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมลบก่อน delete นะครับ เห็นไหมครับ ได้แล้ว drap นะครับ ไม่ใช่ stamp นะครับ โทษทีนะครับ เลือกที่เส้นนะครับ ทั้งหมดก่อนนะครับ แล้วก็กด drap ลงไปครับคำสั่งนี้ครับ drap นี่ครับ drap นะครับ จากนั้นมานะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปเพื่อ edit นะครับ แล้วทากด B นะครับ แล้วไปที่อาจจะเป็นลักษณะของ ทางเดินก็ได้นะครับ คลิกเข้าไปครับ คลิกเข้าไป เรียบร้อยแล้วครับ เราก็ได้เรียบร้อยแล้วนะครับคำสั่ง ได้ไหมครับ ง่ายๆนะครับ หลายคนยังไม่รู้ทำยังไงนะครับ ในการทำเดี๋ยวลองต่อไปครับ ตอนต่อไปเดี๋ยวกลับมาทำเอาต้นไม้นะครับ โหลดจาก warehouse มานะครับ แล้วก็ตกแต่งเล็กน้อยนะครับ ก็ถือว่าได้บ้านอันแสนสวยแล้วนะครับ